สวัสดีครับ ผมเอกณรงค์เฉิดพันธ์ รองอัยการจังหวัดคดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครราชสีมา วันนี้จะมาอธิบายกระบวนการการใช้มาตรการพิเศษแทนการดำเนินคดีอาญาดังต่อไปนี้ครับ พระราชบัญญัติศาลเยาวชนและครอบครัวพ.ศ. 2553 ในมาตรา 86-88 กำหนดหลักเกณฑ์ไว้ว่า 1. คดีนั้นจะต้องมีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี ไม่ว่าจะมีโทษปรับหรือไม่ก็ตาม เช่น คดีการพนัน คดีเมาแล้วขับ หรือความผิดเกี่ยวกับพรบจราจรทางบกเล็กๆน้อยๆ 2. เด็กและเยาวชนคนนั้นจะต้องไม่เคยถูกจำคุกมาก่อน เว้นแต่จะเป็นข้อหาที่กระทำโดยประมาทหรือลหุโทษ 3. หากคดีข้อหานั้นเป็นคดีที่มีผู้เสียหาย เช่น คดีทำร้ายร่างกาย คดีบุกรุก หรือคดีลักทรัพย์ที่โทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี ผู้เสียหายจะต้องให้ความยินยอมด้วยเสมอ 4. นอกจากรับสารภาพแล้ว เด็กหรือเยาวชนคนนั้นจะต้องสำนึกในการกระทำด้วยนะครับ สำนึกนั้นหมายถึงว่าสำนึกว่าสิ่งที่ตนเองได้ทำลงไปนั้นน่ะทำให้ตนเองได้รับความเดือดร้อนทำให้ประชาชน สังคม พ่อแม่ผู้ปกครองได้รับความเสียหาย และสำนึกพร้อมที่จะกลับใจ 5. ผู้อำนวยการสถานพินิจพิจารณาแล้วเห็นว่าเด็กคนนั้นอาจจะกลับตัวเป็นคนดีได้โดยไม่ต้องฟ้องคดีครับ เมื่อเข้าเงื่อนไข 5 ประการดังกล่าวแล้ว ก็จะต้องมีการจัดทำแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟู โดยในการประชุมนั้นก็จะประกอบไปด้วยบุคคลหลากหลายนะครับ เช่น ผู้อำนวยการสถานพินิจ ตัวเด็กหรือเยาวชน ผู้ปกครอง นักจิตวิทยาหรือนักสังคมสงเคราะห์ พนักงานอัยการ พนักงานตำรวจ หรือผู้นำชุมชน และถ้าในคดีใดที่มีผู้เสียหาย ผู้เสียหายก็จะต้องเข้าร่วมด้วยครับ กฎหมายกำหนดหลักการไว้ว่าแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟูที่จะให้เด็กหรือเยาวชนกระทำนั้น จะต้องไม่กระทบกระเทือนต่อสิทธิเสรีภาพเกินสมควร และจะต้องเพื่อประโยชน์แห่งเด็กในการที่จะกลับตัวเป็นคนดีนะครับ ตัวอย่างของแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟูที่จะกำหนดให้เด็กหรือเยาวชนไปปฏิบัตินั้น เช่น ห้ามกระทำความผิดซ้ำอีก หลีกเลี่ยงการคบเพื่อนที่อาจจะสุ่มเสี่ยงต่อการกระทำความผิด ไม่ให้กลับบ้านดึก ให้ทำงานบริการสังคมที่เป็นประโยชน์ไม่เกิน 30 ชั่วโมง และแผนนั้นจะต้องกำหนดระยะเวลาไม่เกิน 1 ปีครับผม เมื่อมีการประชุมจัดทำแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟูดังกล่าวเสร็จแล้ว ทางผู้อำนวยการสถานพินิจก็จะต้องส่งแผนนั้นให้พนักงานอัยการพิจารณาภายใน 30 วัน นับแต่วันที่เด็กหรือเยาวชนสำนึกในการกระทำนะครับ ในการพิจารณาแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟูของเด็กและเยาวชนดังกล่าวนั้น ทางพนักงานอัยการก็จะต้องพิจารณาว่า คดีดังกล่าวนั้นมีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปีหรือไม่ คดีมีผู้เสียหายที่ต้องได้รับความยินยอมหรือไม่ รายละเอียดของการปฏิบัติตามแผนนั้นเป็นอย่างไร สงสัยสอบถามพินิจได้ หากเห็นสมควรแก้ไขก็แจ้งให้สถานพินิจได้ครับ แต่ถ้าทางพนักงานอัยการพิจารณาแล้วเห็นว่า กระบวนการจัดทำแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟูดังกล่าวนั้นไม่ชอบด้วยกฎหมายก็ดี หรือมีเหตุสมควรอื่นใดที่ไม่สมควรที่ใช้มาตรการพิเศษดังกล่าวก็ดีนะครับ ทางอัยการก็จะต้องสั่งไม่เห็นชอบกับแผน แล้วแจ้งให้ผู้อำนวยการสถานพินิจทราบ เพื่อแจ้งให้พนักงานสอบสวนส่งตัวผู้ต้องหาที่เป็นเด็กหรือเยาวชนนั้นมาให้ทางอัยการ เพื่อจะพิจารณายื่นฟ้องต่อศาลต่อไปครับ แต่ถ้าทางพนักงานอัยการพิจารณาและเห็นว่ากระบวนการการทำแผนนั้นชอบด้วยกฎหมาย และรายละเอียดของแผนนั้นสามารถที่จะแก้ไขบำบัดฟื้นฟูให้เด็กกลับตัวกลับใจเป็นคนดีได้ ทางอัยการก็จะมีคำสั่งเห็นชอบกับแผนนั้นครับ เมื่อพนักงานอัยการได้เห็นชอบกับแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟูดังกล่าวแล้วก็จะแจ้งให้ผู้อำนวยการสถานพินิจทราบ จากนั้นก็รอรายงานจากสถานพินิจว่าเด็กหรือเยาวชนคนนั้นได้ปฏิบัติตามแผนสำเร็จหรือไม่ครับ หากต่อมาทางผู้อำนวยการสถานพินิจรายงานว่าเด็กหรือเยาวชนได้ปฏิบัติตามแผนนั้นครบถ้วน พนักงานอัยการก็จะมีอำนาจที่จะสั่งไม่ฟ้องคดีนั้น คำสั่งไม่ฟ้องดังกล่าวนั้นให้เป็นที่สุด และมีผลให้สิทธิในการดำเนินคดีอาญาระงับไปเลยนะครับ แต่อย่างไรก็ดีไม่กระทบสิทธิในทางแพ่งในคดีที่มีผู้เสียหาย ในทางตรงกันข้าม ถ้าหากทางผู้อำนวยการสถานพินิจรายงานว่า เด็กหรือเยาวชนนั้นฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามแผนที่กำหนด พนักงานอัยการก็จะแจ้งให้พนักงานสอบสวนให้ส่งตัวเด็กหรือเยาวชนมาดำเนินคดีต่อศาลต่อไปครับ และทั้งหมดคือภาพรวมของการใช้มาตรการพิเศษแทนการดำเนินคดีอาญาตามกฎหมาย ที่จะเปิดโอกาสให้เด็กหรือเยาวชนคนนั้น มีโอกาสกลับตัวกลับใจเป็นคนดี โดยไม่จำเป็นต้องถูกฟ้องคดีต่อศาลเสมอไป ขอบคุณมากครับ
ประมาณ195น่ะตีราคาไว้อ่ะ
ตีไป 200
จะตีไปตัวละ200อ่ะ
ตีแพงไปก่อน
จะตีตัวละ 200 ไง
เนาะตีแพงไปก่อน เหลือก็ไปซื้อเป็นอาหาร
ต้องเลี้ยง80 90 100มันถึงจะเลี้ยงตัวมันได้
100นั่นแหละ 100ไปเลย 20,000
เลี้ยงได้100ตัวเลี้ยงได้
เองได้นะ
ว่าผม
ตามมาดูต้องตามมาดูตอนไก่ไข่แล้วนะ
อัน พ่อผอโทรมา
จะได้
มาครับ
วันนี้
ของฝากไง
เนาะเดี๋ยวมา
ถ้าไม่มา
ใช่
วันไหนมาก็ถ่ายรูปให้พ่อบอดูก็ได้นะถ้าไม่อยากให้มาถ่ายรูปส่งให้ดูโอเคอยู่ได้แล้วเดี๋ยวพ่อก็
ใช่
ทุกคนก็จะปล่อยมือไม่ยุ่งแล้วต้องอยู่ด้วยตัวเองได้แล้วไม่ช่วยอะไรแล้วนะ
ก็ชาวบ้านเขาก็ถามแม่ว่า ทำไมคนเป็นร้อยเป็นพันทำไมเขาถึงจะมาช่วย บุ๋มช่วยแม่ แม่ก็เลยพูดว่าก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ตอบไม่ได้เพราะว่าพ่อผอสถานพินิจเขาโทรมาบอกว่าจะมีทุนให้บุ๋ม ก็เลยขอรับ ก็บอกก็ต่างว่า ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ยังนึกถึงยังให้โอกาส คนยากจนพูดง่ายๆเนาะไม่มีอะไร ก็เลยบอกไปอย่างนี้เขาสงสัยเขาสงสารเขาก็เลยให้มา ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนเป็นร้อยเป็นพันทำไมเขาถึงเลือก
มันมีอะไรหลายๆอย่าง
ใช่เพราะว่าเขาถามมาอย่างนี้ก็เลยตอบเขาไม่ได้ก็เลยตอบไปอย่างนี้
เดี๋ยวพอพูดบอกให้ทุนเดี๋ยวทุกคนไปทำความผิดแล้วก็วิ่งมาหาผมหมดไม่ได้นะ
ไม่ ใช่
ผมไม่เอานะแต่นี่มันสืบเสาะแล้วอ่ะถ้าเราปล่อยไปอ่ะครับมันจะเข้าไปสู่ในวงจรยาเสพติด
ใช่แม่ก็เลยบอก คือว่ามัน
แล้วทีเนี้ยมันจะเตลิดเลยถ้าเราเขาเด็กไม่เรียนหรือไม่มีอาชีพอ่ะมันจะไปใหญ่เลยนะครับทีนี้แต่ถ้ามีอาชีพหรือเรียนในระหว่างที่
บุ๋มก็
ทำเลี้ยงไก่ผมก็ต้องเรียนด้วยถูกป่ะ พอจบวุฒิสูงแล้วอาจจะเอาอาชีพที่สูงขึ้นก็ไม่เป็นไรใช่ไหม เนาะ
โดยกิจกรรมในวันนี้นะคะมันก็จะเป็นเกริ่นเริ่มมาจากสำนักงานอัยการสูงสุดนะคะ โดยสถาบันนิติวัฒน์ค่ะได้มีโครงการยุติความรุนแรงเกี่ยวกับเด็กและสตรีซึ่งในปีนี้เราให้ความสำคัญกับเด็กเป็นสำคัญนะคะ โดยกลุ่มเป้าหมายของเราก็จะมุ่งกับเด็กที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงต่อการกระทำผิด โดย ทางพรบศาลเยาวชนนะคะมาตรา 86 ก็จะระบุไว้ว่าเด็กที่กระทำผิดนะคะในความผิดในคดีที่มีอัตราโทษไม่เกิน 5 ปี และไม่เคยกระทำผิดมาก่อน และความผิดนั้นไม่ได้มีความประสงค์ที่มีผู้เสียหายนะคะ และน้องยินยอมเข้ารับการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูแล้วก็จะเข้ามาตรการ
ทีนี้ก็เลย ปรึกษากับทางท่านอัยการแก้วใจเนี่ย นะครับปรึกษากับทางท่านผอ.สถานพินิจเนี่ย ก็เลยมาลงที่นางบุ๋มนี่แหละ เห็นว่าน่าจะกลับตัวนะครับมีแนวโน้มที่จะกลับตัวเป็นพลเมืองดีแล้วก็จะได้หาอาชีพหาอะไรให้จะได้ไม่ กลับไปกระทำความผิดอีกนะครับ ก็เลยร่วมกันทำโครงการตรงนี้นะครับ
ส่วนผมในฐานะตัวแทนตัวแล ตำบลดอนนะครับ ก็รู้สึกดีใจ ทุกสิ่งทุกอย่าง ผมก็อยากจะ การันตีแล้วก็ รับผิดชอบ น้อง ให้เปลี่ยนแปลงเป็นคนที่ ตัวอย่างให้กับสังคมให้กับตำบลดอน ดังนั้นก็ขอขอบคุณผอ.ขอบคุณท่านอัยการขอบคุณทุกท่าน ยินดีที่จะ ดูแลน้องๆยินดีที่จะร่วมสนับสนุนโครงการแล้วก็จะแนะนำ เพื่อนๆในกิจกรรมนี้ให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมดังนั้นผมก็ไม่มีอะไรขอขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ครับ ผมพูดเลย
ไม่มีอะไรพูดเนาะนอกจากคำขอบคุณ
เนาะ เออแล้วก็แผนต่อไปจะไงกับบุ๋ม
แอนก็ แม่ก็จะ ให้บุ๋มแบบ เรียนรู้การเลี้ยงไก่ไปเรื่อยๆให้
อืม
จะขยายไปเรื่อยๆ
อืม
บอกเพื่อนๆไปว่า เราหลงผิดแล้วก็อย่าไปมุ่งกับมันให้กลับตัวดูแลตัวเองให้ดีๆ เราจะรู้ว่าใจแม่รักบุ๋มขนาดไหน ขอขอบคุณทุกท่านด้วย
ครับเอาบุ๋มนิดนึงลูกบุ๋มเป็นไงบ้างรู้สึกยังไงผู้ใหญ่ให้โอกาสเนาะ
ก็ดีใจค่ะ
เออดีใจแล้วยังไงต่อไปเราจะทำยังไงต่อ
น้องหมูอยากเข้าโครงการอยากทำอะไรคะ
เออ
เพราะว่า เลี้ยงไก่แล้วก็จบม.3ว่าจะเรียนต่อปัญญาภิวัฒน์
อืม ปัญญาวิวัฒน์นะโอเค
ปัญญาภิวัฒน์นะเรียนจบให้จบปริญญาตรีเลยนะคะ
อ่า จบเลย
ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณท่านผอ.ขอบคุณท่านผู้จัดการ แล้วก็ทีมงานทุกท่าน ที่มีโครงการและกิจกรรม มาสนับสนุนน้องบุ๋ม ให้มีโอกาสที่จะได้รับโอกาส ดังนั้นผมนายจำรัดปานกระโทกกำนันตำบลดอนอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา เป็นตัวแทนของน้องบุ๋มเป็นตัวแทนในพื้นที่ ก็ขอ ขอบคุณท่านอัยการ ท่านผอ.ทีมงานทุกท่านที่ได้นำสิ่งดีๆให้กับ เยาวชนแล้วก็พี่น้องในตำบลดอน ที่ได้ผิดพลาดหรือว่า ได้ดำเนินการมาช่วยแก้ไขและสนับสนุนแรงน้ำใจได้มีงบประมาณมาให้ ทำโครงการเรื่องไก่ เพื่อจะให้น้องๆได้มีโอกาสได้มีอาชีพมีรายได้ แล้วก็เป็นตัวอย่าง ให้กับน้องๆในตำบลดอนดังนั้น ผมในฐานะตัวแทน ผู้นำใน หมู่บ้านในตำบลดอนอำเภอปักธงชัยก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายเสน่ห์แพรโคกสูงครับเป็นพนักงานคุมประพฤติชำนาญการนะครับ ปฏิบัติหน้าที่อยู่ฝ่ายคดีสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำทุกท่านนะครับให้รู้จัก เยาวชนคนหนึ่งนะครับ ชื่อน้องบุ๋มนะครับชื่อเล่นนะครับ ซึ่งน้องบุ๋มเนี่ย ก็ได้ผ่านมาตรการพิเศษนะครับ หรือการประชุมนะครับมาตรา 86 นะครับ ซึ่งเป็นการให้โอกาสเด็กและเยาวชนนะครับ ที่กระทำผิดนะครับในอัตราโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี ได้กลับตัวเป็นคนดีนะครับ แล้วก็ได้รับการแก้ไขนะครับ รวมทั้งเราจะได้ส่งเสริมนะครับ ให้เด็กเยาวชนของเราครับได้หาอาชีพมาทำนะครับ อย่างถูกต้องแล้วก็มีงานทำนะครับ แล้วก็ไม่หวนกลับไป กระทำผิดซ้ำหรือว่าไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดให้โทษอีกครับงั้นเดี๋ยวผมขอแนะนำนะครับ พาไปพบกับน้องบุ๋มแล้วก็บ้านที่เขาพักอาศัยอยู่นะครับเชิญเลยครับ
ครับเดี๋ยววันนี้เราก็มาติดตามน้องบุ๋มนะครับเยาวชนที่ได้รับทุนจาก สถาบันนิติวัฒน์ของท่านอัยการนะครับก็วันนี้ทีมงานของสถานพินิจ จะมาติดตามนะครับการประกอบอาชีพการเลี้ยงไข่ไก่ครับเชิญครับ สวัสดีครับแม่บุ๋มครับเดี๋ยววันนี้
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวมาคุยกันหน่อยว่าเราเลี้ยงไก่อะไรยังไงแล้วเดี๋ยวด้านนอกแล้วกันนะครับพอดีเสียงไม่พอ
จ้า
โอเค อ้าวโหเห็นขมักเขม้นนะกำลังให้อาหารไก่อยู่เลยครับนี่จะถามบุ๋มกับแม่ครับวันนี้ทำอะไรบ้างเอ่ยการเลี้ยงไก่ของเราที่ได้รับทุนมา
ก็ ตื่นขึ้นมาตอน8 โมงเช้าทุกวันก็จะให้บุ๋มมาให้อาหารไก่มาเปลี่ยนน้ำไก่ทุกเช้า
อืม ครับ
ประมาณตอนเย็นก็4 โมงเย็น4 โมงครึ่งเขาก็จะมาดูอีกรอบนึง
อืม
แต่ส่วนใหญ่นะเขาจะอยู่ตามเล้าไก่มีเปลมีอะไรให้เขาอยู่ดูแลกันอยู่นี่แหละ
แล้วบุ๋มทำอะไรบ้าง
ก็ให้อาหารไก่
ให้อาหารไก่ให้อะไรอีกร้องเพลงให้ไก่ฟังไหม <laughs> เราเพลงไม่เป็นเนาะ
ให้น้ำ ร้องเพลงไม่เป็น
ทำงานบ้านบอแม่เราก็มาดูไก่
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็บุ๋มก็จะช่วยแม่ทำงานบ้านเสร็จแล้วก็ช่วงเย็นๆก็มาดูไก่เนาะ
จ้ะ
ก็ไก่มีกี่ตัว
100 ตัว
100 ตัวเนาะเริ่มออกไข่หรือยังเนี่ย
เริ่มออกแล้วค่ะ
เริ่มออกแล้วเนาะแต่ยังออกไม่เต็มที่ใช่ไหมยังเป็นไก่สาวอยู่ใช่ไหมต้องรอกี่เดือนถึงจะแบบว่าออกผลผลิตได้เยอะๆแม่
ค่ะ
ประมาณ2 เดือน
2 เดือนเนาะ
จะออกได้เต็มที่อยู่จะประมาณวันละ3 แผง
แต่ช่วงนี้ก็ออกบ้างใช่ไหม
จ้าออกบ้าง
ได้ประมาณกี่
20
20-30 ฟอง
จ้าประมาณแผงกว่า
แล้วผลผลิตเราเอาไปทำอะไรครับ
เอาไปส่งให้ร้านค้าจะมีร้านค้ารับส่ง
ร้านค้า เราไม่ต้องวิ่งไปที่ตลาดเองเนาะ
ไม่ค่ะ
พูดง่ายๆว่า
มันมี
ไก่ไข่เนี่ยเป็นที่ต้องการของตลาดวิ่งเข้ามาหาเราเลยเราไม่ต้องวิ่งไปหาตลาดใช่ไหมครับได้ทุกวันอยู่แล้วเนาะ
จ้า จ้า จ้า
แล้ว ปัญหาหรือมีอุปสรรคอะไรเกี่ยวกับการเลี้ยงไหมครับแม่
ก็จะมีบ้างเวลาฝนชุกมากๆก็ไก่จะติดวัดบ้างนิดหน่อย
ก่อน
แต่ก็ ดูแล ก็มียาหยอดมีอะไร
อืม
ให้นิดๆหน่อยๆ
ครับถ้ามีปัญหาเนี่ยเกี่ยวกับการเลี้ยงไก่เนี่ยเราสามารถที่จะไปพูดคุยหรือไปขอคำปรึกษา
ก็จะมีพี่เกษตรแกเป็นเกษตรของตำบลอยู่มาให้คำปรึกษาอยู่จ้ะ
ครับ เรามีแผนอะไรต่อไหมแผนชีวิต
ก็จะมีโครงการก็จะต่อถ้าว่าได้ทุนมาก็จะ เป็นจะเลี้ยงหอย
อ๋อ
เชอรี่เป็นพันธุ์ของเขามาขายเขาบอกว่าขายส่งประมาณกิโลละ100 บาท ต่อไป
ครับเดี๋ยวเราก็เอากำไรจากการเลี้ยงไก่มาเนาะ
จ้ะ
แม่กับบุ๋มต้องทำเขาเรียกอะไรบัญชีครัวเรือนเนาะทำรายรับรายจ่ายให้เห็นว่า
ไปจ้ะเริ่มทำแล้วจ้ะ จ้ะ
เราได้อะไรเท่าไหร่ใช้อะไรเท่าไหร่เนาะครับ โอเค
นี่เป็นเรื่องบัญชีคนนั้นจ้ะน้องผมเขาจะทำจ้ะ
บุ๋มทำได้บุ๋มเก่งอยู่คำนวณได้อยู่เนาะ
ทำไว้
โอเคก็ไม่มีอะไรมากก็เป็นกำลังใจให้นะครับ
จ้ะ
จะฝากอะไร กับ เยาวชน ในหมู่บ้านหรือเยาวชนทั่วไปนะครับ
แม่ก็ขอฝากก็ไอเยาวชนทั่วๆไปเนาะที่หลงติดยาติดอะไรก็ แม่อยากขอให้กลับตัวเป็นคนดีอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับมันน้องบุ๋มเป็นคนเคสหนึ่งที่ว่าพ่อแม่ เหมือนจะว่าปล่อยก็ได้เนาะตามใจ ปล่อยอยากไปไหนก็โอเคแต่ ก็เขาก็ดีขึ้นว่าเขากลับตัวเป็นคนดีได้แล้วก็มาได้ทุนก้อนนี้ก็เขาก็จะได้ดูแลตัวเองเขาได้แบบ ไม่หันไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกเขามีงานทำมี สุขภาพจิตเขาดีขึ้นเยอะ
อืมใช่จากวันแรกที่เจอกันเนาะ
ที่จากที่แม่ดูจ้ะ
วันแรกที่เจอกัน
คือเขาก็ไม่ไปมกมุ่นส่วนมากจะอยู่แต่ในเรื่องโทรศัพท์เพื่อน แต่ทุกวันนี้ตื่นขึ้นมาก็แม่ให้อาหารไก่หรือยัง
อืม
เราจะมา
ใช่
มกมุ่นอยู่กับไก่กับย่ากับน้องมากกว่า ก็ สำหรับบุ๋มนะเขาเป็นคนที่ ผิดพลาดมามาก แม่รู้ทุกอย่างที่ลูกคิด แต่ว่าแม่ไม่สามารถทำอะไรได้เพราะว่าแม่รักเขา
อืม
กี่รอบกี่รอบแม่ก็ยังรักแม่เป็นหนี้แม่ก็ยอมแต่ว่า ลูกเป็นคนดีแล้วทุกวันนี้แม่ดีใจมากๆขอขอบคุณท่านผอ.ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคน ที่ให้ความสำคัญที่เห็นความสงสารความเมตตาทุกอย่าง ขอบคุณเจ้าของเงินทุนทุกบาททุกสตางค์แม่จะสานต่อดำเนิน โครงการนี้ให้ดีที่สุด ตราบใดที่ท่านผอ.ยังติดตามแม่ติดตามน้องบุ๋มแม่จะดำเนินให้ มันยิ่งใหญ่ขึ้นไปทุก ทุกวันทุกวัน
ครับ
จะไม่ละทิ้ง
ดีครับ
ท่านผอ.เสนออะไรมาแม่ก็จะทำตามให้ทุกอย่าง
ครับ
กำลังทำให้อยู่ จะสานต่อไปเรื่อยๆ
ดีดีดี มันก็ไม่ได้ทุกคนหรอกโครงการพวกเนี้ยเพราะว่ามันต้องมีบุญวาสนาด้วย จังหวะที่มัน
ต้องมีบุพเพสันนิวาสต่อกัน
ใช่มันไม่ เพราะมันยังมีกลุ่มแบบนี้เยอะแต่ว่ามันไม่ได้หรอก
คนที่แม่ไม่เคยได้เจอไม่เคยได้รู้จักแม่ก็เห็นก็ ตำแหน่งใหญ่ๆก็ยังลดตัวลงมาหาแม่ครับผมแม่ก็ขอขอบคุณมากๆไม่มีอะไรตอบแทนนอกจาก มือสิบนิ้วคำขอบคุณของแม่
ขอบคุณอ่ะ ดีแล้ว
ทำความดีก็พอ
ทำความดีตอบแทนเนาะ
แค่นั้นแหละ โอเค อ่ะ
ครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปพูดคุยกับ ร้านค้าที่รับไข่ไก่ของเจ้าบุ๋มนะครับผู้ที่ได้รับทุนจากทางท่านอัยการนะครับว่า เขารู้สึกยังไงแล้วก็จะช่วยเหลือเจ้าบุ๋มยังไงนะครับเดี๋ยวไปที่ร้านค้ากันครับ ร้านแม่ยายน้อยเนี่ย ยายน้อยไหนก็ไหนยายน้อย ครับก็มาถึงร้านยายน้อยสุดสวยประจำหมู่บ้านนะครับวันนี้ก็ยายน้อยซึ่ง เป็นผู้ที่รับไข่ไก่นะครับผลผลิตจากที่บุ๋มได้รับ ทุนมานะครับวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ยายน้อยกันนะครับว่าทำไมถึงต้องรับหรือจะช่วยเจ้าบุ๋มอะไรยังไงครับ สวัสดีครับ
จ้า
ครับวันนี้ยายน้อยตัวจริงนี่ไม่ได้แก่เลยนะครับนี่
สวัสดีครับ ผม นายพิเชษฐ์และแฟนนะครับ อยู่ร้านค้าชุมชนในหมู่บ้านบ้านกกว่า ซึ่งได้รับ ไข่จากน้องบุ๋มที่เป็นเด็กที่เคยผิดพลาดในเรื่องของการเดินเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ก็พอดีทางเจ้าหน้าที่ได้ให้โอกาส ให้เงินทุน เพื่อมากลับตัว แล้วก็มาทำการ ทำอาชีพเกี่ยวกับการเลี้ยงไข่ในหมู่บ้าน เลี้ยงไก่ไข่ในหมู่บ้าน ทางร้านผมก็ยินดีได้รับไข่ของน้องบุ๋มไว้ เพื่อจำหน่ายให้กับชุมชนในหมู่บ้านต่อไป เพื่อให้น้องบุ๋ม มีรายได้นะครับ แล้วก็ไม่หันไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ขอขอบคุณท่านเจ้าหน้าที่กรมพินิจที่ ยื่นโอกาสให้น้อง ถ้าไม่มีเงินทุนตรงนี้ก็ไม่มีเงินที่จะไป ลงทุนค้าขายหรือทำอะไรได้ ขอขอบคุณท่านเจ้าหน้าที่ครับ
ครับนี่ก็เป็นเคสตัวอย่างนะครับในการประชุมมาตรการพิเศษหรือมาตรา 86 ครับที่เราเปิดโอกาสให้เด็กและเยาวชนนะครับ ที่กระทำผิดนะครับได้มีโอกาสนะครับ กลับตัวเป็นคนดีแล้วก็รวมทั้งได้รับอาชีพนะครับโดยการสนับสนุนจากทางท่านอัยการนะครับ แล้วก็ทางสถานพินิจนะครับ วันนี้เราก็ พาคุณแม่กับ น้องบุ๋มกับคุณแม่ได้พามาเยี่ยมชมนะครับ โรงเลี้ยงไก่นะครับ ซึ่งงบมาตรงนี้ ทางอัยการนะครับเป็นผู้สนับสนุนนะครับ แล้วก็ ทำให้น้องบุ๋มนั้นได้มีโอกาสนะครับ กลับตัวนะครับ แล้วก็มีอาชีพที่มั่นคงทำนะครับ ซึ่งวันนี้คุณแม่เองก็ รู้สึกดีใจนะครับ
ดีใจดีใจมากๆค่ะ ดีใจที่ว่าได้โครงการจากท่านอัยการท่านผอ. ท่านคุณครูทุกคนที่ เห็นความ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ สงสารแม่ครับบุ๋มให้โอกาสบุ๋มกลับตัวจาก ที่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดกลับตัวเป็นคนดี แม่ก็จะขอดูแลลูก ให้ดียิ่งขึ้นไปเป็นตัวอย่างของเยาวชนในหมู่บ้านของตำบลของอำเภอของจังหวัดเรา ก้าวหน้าขึ้นไปทุกวัน แม่ขอ
ครับน้องบุ๋มนะครับรู้สึกไงบ้างได้รับโอกาสวันนี้
รู้สึกยินดีค่ะ
จากทาง
ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ดีใจที่ได้รับโอกาส
ครับนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งครับที่ทางสถานพินิจเองได้ให้โอกาสเด็กและเยาวชนที่กระทำผิดนะครับเราก็ได้มีโอกาสกลับตัว กลับคืนสู่สังคมแล้วก็เราก็มีอาชีพ ที่มั่นคงและสุจริตนะครับทำต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นมาตรการหนึ่งครับที่ทางสถานพินิจนครราชสีมาเราได้ใช้กับเด็กนะแล้วเราก็เปิดโอกาสให้เด็กทุกคนนะครับที่จะได้รับโอกาสตรงนี้นะครับได้กลับตัวใหม่ได้ปรับปรุงพฤติกรรมตัวเองสมัยนะครับเพื่อให้มีอาชีพนะครับแล้วก็เป็นพลเมืองที่ดีของสังคมต่อไปครับ ครับ